คอนราโดวันนี้เนี่ยพักบอลแดนหน้าค่อนข้างจะยากนะครับแนวรับของบีจีประจวบค่อนข้างจะ compact เยอะครับ
ฟรีคิกของทาง บีจีครับพิธิวัฒน์ตักมาลูกนี้ได้บงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ธีรศิลป์ แดงดาครับ เสียไปแค่สองนาทีตีเสมอได้สำเร็จครับบีจีปทุม
โอ้ลูกนี้ลงตัว perfect เลยครับจังหวะเปิดของพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับ โอ้และธีรศิลป์นี่ยืนรอแล้วหม่งลูกนี้เนี่ยถือว่าหม่งฉลาดนะครับหม่งย้อนเสาครับ บอลนี่ตกเสียบโคนเสาเข้าไปครับ
ยิงได้สองนัดติดต่อกันเลยนะครับธีรศิลป์ครับ รวมใจกันหน่อยครับ ก็คงจะต้องกำชับว่า ไม่ต้องตามหลังอีกแล้วนะครับโอ้โหขอขึ้นนำบ้างครับโอ้ลูกนี้
ดูอีกทีครับ
โอ้ซาลิโฟวิชเนี่ยไปตามอีลาฟานและข้างหน้าดันปล่อยธีรศิลป์ครับโอ้ คือซาลิโฟวิชโมโหว่า คนตามธีรศิลป์ไปไหนหมดครับ
อืม ไม่มีเลยครับเพราะว่าตัวประกบไม่มานะครับทางด้านของเอกนัทเนี่ยไปประกบด้านในนะครับที่เปาโลคอราโดทำให้ธีรศิลป์ว่างนะครับเนี่ยครับอาริส